จริงๆไม่ได้มุกเขาโถคนดูเขารอฟังมุกเองอยู่ เขาสาชงให้ไม่เล่นเขาโกรธเลยเนี่ย ได้เล่นมุก อยู่ครับผิดหวังเลยบูธ โถน้องบูธ น้องบรูคลินน่ะ
Heroes attack!
กระทำ ผิดหวังแล้วผิดหวังใช่ไหม
First KO.
หลุดหลุดหลุด เนี่ยคุณสลันนะฟาร์มเรื่อยๆครับต้นเกม2ตัว เฮ้ยอย่าตาย
An ally hero has been defeated.
โอ้โห ฟิกเกอร์หลบอีก เนี่ยมันจะมี stack อยู่ไหมข้างล่างสีเหลืองครับถ้าเรา skill โดนใกล้ๆมันครับ เนี่ยครับวงมันจะขึ้นเห็นไหม ถ้ามันไปแตกตรงตัวฮีโร่อีกฝั่งหนึ่งอะ เราพยายามเลี้ยง stack ไว้ครับ ถ้าพรุ่งนี้ไม่อยากเล่นอีก พิมพ์อธิบายให้ผมอีกครั้งอีกทีหลังจบว่างๆก็ได้ครับเดี๋ยวผมย้อนอ่าน ย้อนดูอีกทีโอเค
An enemy hero has been defeated.
ครับ ไม่ผมเล่นได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูมันจะเห็นภาพกว่าครับถ้าพิมพ์ไปมันไม่เห็นภาพ
Assemble. Attack.
<coughs> มันไม่ได้อะไรครับแบบนี้ดีกว่าครับผมสอนเล่นแบบนี้เลย
I vanquish the ignorant.
ไม่มีกั๊กครับไม่มี กั๊ก <coughs> เฮียติดคอวะเนี่ย เดี๋ยวให้เก็บ stack เข้าไปไหมเดี๋ยวเราจะรีแล้วเขาก็จะเล่นได้ครับเนี่ย3-1
An enemy hero has been defeated.
เนี่ยครับ 3-1ก็ไหวครับ เพราะว่าเรามี stack เก็บไว้ stack หนึ่งครับ2 stack ก็ได้ครับ
An enemy hero has been defeated.
เนี่ยเห็นไหมมัน ก็ตาย 3ตัวเมื่อกี้ 3-1ก็เอาผมไม่ลงครับ
I trained the Sorcerer Supreme.
เลือดผมจะเต็มหลอดด้วย เป็นเล่นไม่ยากครับแค่เราเลี้ยง stack ให้เป็นครับ
Let me show you
ฮีโร่มันดีครับ
things.
มันถึงโดนแบนทุกแมตช์เลยไงลง rank ไม่เห็นเหรอโดนแบนทุกแมตช์เลยผมไม่ได้เล่นเลย
An enemy hero has been defeated.
ผมอยากเล่นใน rank ด้วยซ้ำครับ แล้วก็ ulti ครับ ulti ก็
An enemy turret has been destroyed.
คือถ้าไม่ชัวร์ก็ไม่ต้องยิงครับถ้ามันอยู่เยอะก็ไม่ต้องยิงหรือว่าไม่ชัวร์ก็คือไม่ต้องไปยิงไปเลยครับ
Attention!
ไม่งั้นเราจะตายฟรีเนี่ยเรา ulti ดูก่อนได้ไหมเนี่ยเราเช็คแล้ว vision ตัวเดียวเราก็ยิงได้ครับ
Ancient powers.
โดนไม่โดนไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็ได้ stack เนี่ยเราก็มี stack เห็นไหม เราก็เล่นได้ครับ
An enemy hero has been defeated.
สบาย สบาย อะไรวะ
The cup of eternity has given me time to learn.
ผมไม่เข้าใจเงื่อนไข ulti มันทำไงไม่ให้เลือด ปาไม่ถูกตอน stack แล้วครับ
An enemy turret has been destroyed.
stack ครบอะครับ อ๋อก็คือถ้าเราไม่มี stack คือปามันไม่เด้ง
An enemy hero has been defeated.
เลือดครับ นอกจากมันจะมี stack ครบครับหรือไม่ก็ ulti ไปครับ
Life holds no surprises after 500 years.
มันจะเป็น stack สี เหลืองลดลงเรื่อยๆอะ ถ้าเราปาโดนมันจะดูดเลือดด้วยมันจะแรงขึ้นแล้วก็รี skill ไวครับ
Assemble.
เนี่ยถ้าเราปาเนี่ยมันก็ไม่ได้เลือดไม่ได้อะไร เหมือนปาเก็บ stack ไปกับฮีโร่ครับ
An enemy hero has been defeated.
มันต้องโดน ฮีโร่เท่านั้นนะถึงจะได้ stack ต้องแตกใส่ฮีโร่ครับ
Victory streak.
I vanquish the ignorant.
ปาไม่ถูกตอน stack ครบปาไม่ถูกตอน stack ครบอะครับปาให้มันโดนแค่นั้นครับ
Attack.
ปาให้โดนฮีโร่ฝั่งตรงข้ามครับ ไม่ต้องไปปามั่วปามั่วมันไม่ได้ครับ ปาให้โดน creep ก็ได้ครับ เนี่ยผมเก็บ stack ไหมเนี่ยแค่นี้ผมก็ได้2 stack แล้ว
I trained the sorcerers.
เดี๋ยวผมก็เลี้ยงไว้ครับ
Victory streak.
แต่พอบวกปุ๊บผมก็มี stack เล่น
An enemy turret has been destroyed.
ถ้าเล่นคู่กับหมอหมอก็ดึงกลับมาด้วยใช่ไหม ครับได้ครับหมอดึงกลับมาได้ครับเป็น
Let me show you
combo ที่เกรียนมากครับ
things.
ไม่โดนก็ดึงกลับมาเนี่ย เดี๋ยวผมเล่นให้ดูบอลเนี่ย
Rampage!
เนี่ยครับมันจะรีป่ะเนี่ยเราปาให้โดนก็พอครับ skill รีไว้ด้วยแรง
Victory streak!
เนี่ยมันเล่นไม่ยากครับ
Double KO!
เลี้ยง stack ให้เป็น พี่ครับ skill 3ควรใช้ยังไงจังหวะไหนส่วนมาก
Rampage!
Anyone can use power.
ผมแทบไม่ได้ใช้เลย ใช้จังหวะที่คิดว่าจะโดน
You
stun ครับหรือไม่ว่าเรา
understand?
Amazing!
จังหวะที่เราพลาดครับถ้าเราพลาดปุ๊บเรากดเลยมันจะถึกครับ ถ้า 3ใช้ stack ได้เรา
An enemy turret has been destroyed.
ปาท่า 1ไปครับปล่อยวิญญาณไปครับเห็นไหมท่า1ก็จะตามวิญญาณไป <coughs> ปาไปเก็บได้ครับ แต่ดูแมตช์นี้ผมแทบจะไม่ใช้ ulti เลยครับ
Rampage!
มันไม่ชัวร์ ulti ผมเลยไม่ได้
The cup of eternity
An enemy
ใช้นะ
has given me time to learn.
turret has been destroyed.
ไม่ชัวร์จริงก็ไม่ใช้ครับ ใช้เปิด map ดีกว่า
Amazing!
เนี่ยผมก็มี stack นะเห็นไหม วอลหน้าผมก็มี stack เล่นเรื่อยๆ เปล่าครับผมกะจังหวะตอนอยู่กันเยอะๆไม่ถูกปาไงให้โดนเยอะ
Life holds no
กะมุมไม่เป็น
Incredible!
surprises.
ก็ปาไปเลยครับลูดไปข้างหน้าเลยครับเดี๋ยวมันก็โดนนะครับ
Amazing! Double KO!
คือลูดไปข้างหน้าเลยครับปาไปเลยครับยังไงก็โดน
Legendary! An enemy turret has been destroyed.
ไม่ต้องกะอะไรครับคือปาไปเลยครับ
Nice assist.
มีฮีโร่ตรงไหนปาไปเลยครับ
An enemy hero has been defeated.
ยังไงก็โดนแน่นอนครับ
An enemy turret has been destroyed.
เพราะมันหลบไม่ได้อยู่แล้ว skill หนึ่งอะ เนี่ยเราก็ท่า3ได้ไหมถ้าวิชั่นจะยิงเมื่อกี้แต่เขาไม่ยิงไง
An ally hero has been defeated.
เนี่ยปาไปเลยเห็นไหมเนี่ยคุณสลันเนี่ยผมปาไปเลยเนี่ยมันอยู่เยอะเห็นไหมผมปาไปเลยครับโดนหมด เห็นไหมครับเนี่ยโดนหมดเลยมันหลบไม่
Incredible!
I trained the
ได้ครับ
Double KO.
sorcerers
5-1ก็ไหวครับเจอคนเล่นเก่งๆอะ
Legendary!
เนี่ยผมเล่น stack อีกแล้ว
Triple KO!
เนี่ยผมเล่นคนเดียวครับ
Quadra KO! Legendary! An enemy turret has been destroyed.
แล้ว ผมก็ตายคนเดียวครับเนี่ยมันก็ประมาณนี้ครับไม่ยากครับ
Shut down.
เอาถ้า3ได้ก็สบายดีใช่ครับถ้า3เก็บ stack เลี้ยง stack ได้ครับกดปลาถ้า1แล้วก็ท่า3ไป ท่า2ก็ได้ครับ แมตช์นี้รวมดาราชิลเกิน <laughs> รวมดาราจากสตรีมเมอร์ครับผม
Incredible! Legendary! Double KO!
ที่ ulti เราเล่นๆเขา
Legendary!
ulti ไปฟาร์ม
You thought you fought a weak old man?
ก็ได้ครับ แต่พอ ulti เสร็จมันก็
Nice assist.
stack เต็มให้เลยครับมันไม่ต้องเก็บ stack
Legendary! Double KO!
Let me show you a thing or two.
Legendary!
เนี่ยจบแล้วไม่มีปัญหาครับพอเข้าใจมาคุณสลัน
What news do you bring?